สวัสดีครับ ผมเลิฟภูดิน แชมป์ดวลเพลงชิงทุนช่องวัน นี้มาเลือกซื้อวิมานแอร์ วันนี้มาเลือกซื้อแอร์ สามพัน บี ที ยู ของวิมานแอร์นะครับ นี่ เย็นสบายนะฮะ เสียงเบามากนะครับผม สามารถปรับสวิงได้ด้วยนะครับผม นี่อย่างนี้เลย อากาศร้อนๆอย่างนี้ ใช้แอร์ตัวนี้คือเย็นดีมากครับผมงั้นขอตัวนอนก่อนแล้วกันนะครับ พอใช้กับมุ้งก็จะเก็บความเย็นได้สบายมากเลยครับ นี่ก็เป็นมุ้งแอร์รุ่นใหม่นะครับผมเป็นมุ้งลายพราง มีพื้นที่กว้างขวางนะฮะ ยาวประมาณหกฟุตนะครับผม เก็บความเย็นได้ดีมากเลย ใช้กับแอร์ตัวนี้ เริ่มจะหนาวแล้วล่ะครับผม <laughs> นี่ก็เป็นมุ้งวิมานแอร์หกฟุตรุ่นใหม่ล่าสุดเลย มาดูข้างในกันนะครับผม มีพื้นที่ตรงนี้ด้วยฮะ ถ้านอนคนเดียวก็มีพื้นที่สามารถทำงานตรงนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นแบบ ทำงานกับคอมกับ MacBook อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ทำงานตรงนี้ได้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่นอนได้นะครับผม สมมุติทำงานเสร็จแล้วก็มา พักผ่อนตรงนี้สบายเลยครับผม อุณหภูมิในนี้ก็ ยี่สิบห้า องศาครับ แอร์ก็เสียงเบามาก กินไฟประมาณ หนึ่งจุดห้า บาทต่อชั่วโมงนะครับ ถือว่ากินไฟน้อยมากๆ แล้วก็คุ้มค่ามากๆครับผม เฮ้ย นี่นะครับ นี่ก็คือ แอร์ เก้าพัน บี ที ยู ที่ใช้คู่กับ เต็นท์กระโจมสนามของวิมานแอร์ ความยาว สาม เมตรนะครับ เย็นมากเลย แอร์เสียงเบามากนะครับ และไม่มีน้ำทิ้งด้วยครับผม ใช้งานง่ายเพียงเสียบปลั๊กและ ต่อลมร้อนออกตรงนี้นะครับ เหมาะสำหรับใช้งาน outdoor หรือไปแคมปิ้งนอกบ้านนะครับ
เด้อลูกเด้อ เด้อแม่เด้อ เด้อพ่อเด้อ เด้อเด้อพี่น้อง
วิมานแอร์มีขายทั้งแอร์และเต็นท์นะครับ
เย็นสบายเย็นสบาย
สวัสดีครับ ผมเลิฟภูดิน แชมป์ดวลเพลงชิงทุนช่องวัน นี้มาเลือกซื้อวิมานแอร์ครับ วันนี้อยู่ในเต็นท์ใส สาม เมตรนะฮะกับแอร์ เก้าพัน บี ที ยู ครับ ความเย็นข้างใน ยี่สิบเจ็ด องศาครับ ส่วนข้างนอกนี่ สามสิบหก องศาเลย ชุดนี้นะครับ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุหรือผู้ป่วย เพราะว่าเต็นท์เนี่ยเป็นเต็นท์ใสทำให้ไม่อึดอัดครับ แล้วก็มองเห็นข้างนอกข้างในได้ด้วยครับผม ก็เหมาะสำหรับการไปทำเป็นร้านกาแฟด้วยนะครับ จัดโต๊ะไว้แล้วก็ใช้โดมนี้แล้วก็ติดตั้งแอร์ เหมาะสำหรับลูกค้าที่อากาศร้อนก็สามารถเข้ามาทานกาแฟข้างในได้ แต่ตอนนี้เลิฟก็หนาวมากครับ ขอเอาผ้าห่มตรงนี้ไปห่มสักพักก่อนนะครับ แล้วก็ขอนอนต่อด้วยนะครับ